ข้าแต่เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มิได้ตั้งอยู่โดยครองสุจริตมิตรภาพคติยาประเพณี ประพฤติผ่านทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอโยธยา กับเมืองหงสาวดี ขาจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากระเปาวสาร